กราบสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่และ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้ช่องนิดวีป แฟมิลี่ ขอเสนอเมนูแกงยาง เมนูที่อุดมไปด้วยสมุนไพรอาทิเช่น ฟักเขียว ช่วยขับเสมหะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ พริกแห้งมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้อารมณ์ดี บำรุงและรักษาสายตา กระชายมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ช่วยขับลม หอมแดง แก้หวัด ช่วยขับเสมหะ และทำให้ผิวหนังสดชื่น แก้ไข้ แก้โรคในปาก ช่วยบำรุงธาตุ ช่วยบำรุงผมให้งอกงาม และอื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนประกอบของเมนูแกงยางก็มี 1 ฟักเขียวครับ ตามด้วยปลาย่างครับ กระชาย หอมแดง และพริกขี้หนูแห้งครับ เราจะนำส่วนประกอบของทั้งหมดไปหั่น ซอย แกะทุบ และล้างทำความสะอาดกันนะครับ ก่อนที่จะลงมือปรุง ตอนนี้เราก็ได้เตรียมส่วนประกอบของเมนูแกงยางเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฟักเขียวนำไปปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นครับ ปลาย่างนำไปแกะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ หอมแดงนำไปแกะเปลือกแล้วก็ทุบพอประมาณครับ กระชายนำไปล้าง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ทุบพอประมาณครับ พริกขี้หนูแห้งนำไปล้างแล้วก็ส่วนที่เม็ดยาวๆแล้วก็มาฉีกครึ่งนะครับ เมื่อส่วนประกอบของเมนูพร้อมแล้วเราก็จะไปแกงยางกันเลยครับ ครับ เรามาเริ่มเมนูแกงยางกันเลยครับ อันดับแรกเปิดไฟตั้งน้ำเดือดก่อน ใส่น้ำพอประมาณครับ ไม่ถึงครึ่งหม้อครับ หลังจากที่เราตั้งน้ำไว้สักพักน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะ เราจะใส่คนอร์ไปสักหนึ่งก้อนครับ และตามด้วยหอมแดงครับ ตามด้วยกระชายครับ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูแห้งครับ น้ำปลาครับ สัก5ช้อนก่อนครับ5ช้อนโต๊ะนะครับ ปลาย่างที่เราแกะไว้ครับ ตามด้วยชิ้นฟักครับ เราจะตั้งให้เดือดนะครับ แล้วก็ให้ชิ้นฟักสุก เสร็จแล้วเราก็จะชิมรสชาติกันครับ ให้มันออกเค็มๆนิดนึงครับ ไม่มากนะฮะ ช้อนฟองออกสักนิดนะครับ ให้น้ำมันใสหน่อย เราจะเคี่ยวฟักให้ได้ออกสีใสนะฮะ ถ้าฟักออกสีใสๆก็แสดงว่าสุกแล้วครับ ตอนนี้ดูสีฟักก็น่าจะเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมน้ำก่อนนะครับว่าต้องเติมอะไรอีกหรือเปล่า หลังจากชิมแล้วใส่ น้ำปลาอีกสักหนึ่งช้อนครับ ครับเป็นอันเสร็จนะครับ แกงยางครับ ฟักก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะนำลงเสิร์ฟกันเลยครับผม เมนูแกงยางเสร็จแล้วครับ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ เป็นไงครับสีสันน่าทานไหมครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องนิดวีป แฟมิลี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ